ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270อีกครั้งหนึ่งครับ FC ก็บ่ได้ติดตามไปฝาก FC ก็หลายงวดครับท่านผู้ชมเนาะคุณยายเพิ่นบ่ฝันครับ มามื้อนี้ครับท่านผู้ชม วันที่16ธันวาคมพศ2566ครับ ผีพ่อมาหาครับ ไปเอาเลขมาให้ครับจักเอามาแต่ไสนี่บ่ทราบบ่ฮู้ครับแต่เป็นเลข3ตัวเด็ดๆครับท่านผู้ชมเนาะ มาถามคุณยายครับนั่งถ่าอยู่ในบ้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชม แต่เลขคุณยาย270ของเฮานี่ฝันแม่นครับ ก่อนสิเปลี่ยนพศช่วงวังปีก่อนๆเนี่ยครับปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมเนาะ สองตัวแตกครับถูกยกช่องครับท่านผู้ชมเนาะก็เลยบ่พลาดครับที่จะต้องมาติดตามคุณยาย270ช่วงสิเปลี่ยนพศช่วงสิเข้าปีใหม่ครับงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566นี่ คุณยายเพิ่นว่าผีพ่อเอาเลขมาให้ เว้าออกมาเลยครับเป็นตัวเลข3ตัวเนาะครับเนาะคุณยาย270ของเฮาก็นั่งถ่าอยู่ในบ้านนี่แหละครับ มารับชมรับฟังเรื่องเล่าวกันครับ กับสวัสดีครับคุณยาย 270สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย 270สวัสดีค่ะ
ครับ คุณยาย270ของเฮาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปกตินี่เลขของคุณยายมักจะออกช่วงปีใหม่เนาะครับคุณยายเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ถือช่วงปีใหม่ดวงกำลังมาช่วงปีใหม่ครับ FC คุณยายสำบายดีเนาะครับเนาะ
ค่ะสบายดี
ครับผม อัน FC ถามหาหลายครับคุณยาย
อืม <chuckles>
อันวันที่16ธันวาคมพศ2566นี่ครับคุณยายคุณยายฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าพ่อนั่นล่ะ เลาว่า มึงซื้อเอาเด้อเลขเลาว่า
พอมาหาบ่ครับ
พ่อมาหา
เพิ่นเอา
ซื้อตัวใดล่ะบาดนี้
ครับ
ซื้อ811เลาว่า
811เป็นเลข3ตัวเลย
สามตัว
ครับ
811ซื้อเด้ออีหล่าเพิ่นว่า
811
อืม
โอ้ครับ811ครับ
811
FC สวยงามสวยงามครับ สวยงามครับคุณยาย เพิ่นว่าจั่งใดอีกครับบาดนี้ผีพ่อ
ก็บ่ว่าจั่งใดซื้อเอา
ครับ
มันบ่ถูกโดนล่ะ มันห่ามันถูกกูไปเอามาแล้ววะ
ห่ามันถูกเนาะครับเนาะ
ซื้อเบิ่ง
เพราะ ครับ
มันสิปีใหม่แล้วเพิ่นว่า
มันสิปีใหม่แล้ว
ซื้อเด้อเพิ่นว่า
ครับ
10 บาท20 บาทมึงก็ซื้อไปหยังของมึงบ่มีก็ได้เลาว่า
ครับผม10บาท20บาทก็
อืม
ซื้อเอา
อืม
อืมครับ
เลาว่า
ปกตินี่เลขของคุณยายนี่ ช่วงสิเปลี่ยนพศสิเข้าปีใหม่นี่มักจะแม่นเด้อครับ
อืม
FC เนาะคุณยายเนาะครับ
แม่น
ครับ บัดนี้เลข2ตัวล่ะครับบัดนี้ปล่อยให้ FC นะครับ
สองตัวมันเพิ่นบ่บอกบ่ว่าเดะ
เพิ่นบ่ว่าหยัง
บ่ว่าแต่สามตัว
ว่าแต่สามตัว 811คันถ้าเลขมักสองตัวนี่คุณยายสิเล่นตัวใด
จ้ะ ก็ตัดเอาติล่ะ
ตัดเอาเลย
<coughs>
โอ้ตัดเอาครับ FC
อืม อืม
ให้ตัดเอาเด้อ
ก็ 18ก็11
18 1881
อืม อืม
หรือว่า11 ครับผม
อืม ส่ำน่ะ
ซ้ำนี่อืม
อืม ตัว
สวยงามสวยงามครับ
ยายก็สิซื้อจั่งซั้น
ครับผม ใช่ก็สิซื้อแนวนี้ครับ FC เลขสองตัวให้ตัดเล่นเอา
อืม อืม
อันหลานชายบ่มาหาบ่ครับผีหลานชาย
บ่บ่มิดหมอน
อืม
ของเลย
ผีอยู่ข้างประตูวัดก็บ่ข้ามมาหามาบอกเลขเลย
บ่ หลานชายสงสัยสิไปเกิดแล้วล่ะบ่เห็นมา
โอ้ครับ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 
คันมาคันบ่ไปเกิดมาแล้ว
ครับ
ใกล้สิปีใหม่มาโลดนี่บ่มา
บ่มาเลย
บ่
บ่เป็นหยังครับคุณยาย
มาแต่พ่อ
มาแต่พ่อเนาะ ครับผม
คันพ่อมามันก็ถูกอยู่ตั่ว
คันถ้าพ่อมานี่แม่นเลยเนาะครับเนาะ
อืมมันก็ถูกตั่วคัน
ครับ
มันสิปีใหม่แล้วเลาว่า
สิปีใหม่นี่แม่นครับ FC
อืม ซื้อเลาว่า
ครับ10บาท20บาทก็ซื้อเอา
เออซื้อเอาเลาว่า
สิบ่มา2010บ่ล่ะครับคุณยาย
ก็บ่รู้แหล้วตัวนี้
<laughs> ครับ10บาท20บาทเนาะเอากับกันไว้เป็นเลข2ตัวครับ
อืม <chuckles>
FC เนาะ ครับผม
<chuckles>
งวดวันที่16 นี่ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยาย270ของเฮาครับขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับสวัสดีคร
อืม
ขอบคุ
ับ
ค่ะ
ณค่ะ คุณยาย 270 ขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมระทงกับทีมงานนี่สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณยาย270ครับท่านผู้ชมผีพ่อเอาเลขมาให้ล่ะครับเป็นเลข3ตัว811 811ครับกระตัดเลนเนาะครับท่านผู้ชม แล้วก็ซื้อกันไว้นำจักหน่อยครับ ผีพ่อเพิ่นว่าก็ซื้อกันไว้จัก20บาท10บาทก็ได้ครับ10บาท20บาทครับติดไว้จักหน่อยคือสิบ่พลาดว่าซั่นครับ บ่าวแอมโนทงก็เลยเอาตัวเลข2ตัว10หรือว่า20มาฝาก FC อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะคันถามักกะจัดครับ คันถาบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับ งวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ครับ แต่คุณยาย270ของเฮานี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ บ่ได้มาติดตามไปฝาก FC ก็หลายงวดเนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้บ่พลาดครับสิเข้าปีใหม่ล่ะครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยาย270ของเฮาครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ เจยาหันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก FC ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ